เออวันนี้เราจะมาสอนลงคลิป เอ่อ สอนลงคลิปใช่เรามาสอนลงคลิปเอ่อเนื่องจากเราจะมาสอนการทำช่องเขาเรียกอะไรสอนแฟนคลับแม่สอนแฟนคลับทำ YouTube เออตรงนี้ไปดูไปแล้ว กดที่ไอ้ข้างบนตรงนี้มันจะมี ไอ้วงกลมอยู่อ่ะ กดช่องของคุณ แล้วก็เราสามารถแก้ว่าแก้โปรไฟล์หน้าอะไรสักอย่างได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้เพื่อนๆมาติดตามเนี่ย ให้กดตรงนี้นี่อ่ะอ่ะ กดลิงก์ตรงนี้แล้วกดแชร์ให้แชร์แชร์ไลน์แล้วก็แชร์เพื่อนแชร์อะไรก็แชร์ ทีนี้เราจะมาสอนอัปโหลดคลิปอ่ะอัปโหลดวิดีโอกดเออเออเดี๋ยวกดบวกแล้วก็กดคำว่าอัปโหลดวิดีโอ ทีนี้ก็สามารถอัปโหลดคลิปเลยอ่ะกด คลิปนี้สมสมมติว่าเราจะลงคลิปนี้ใช่ไหมอ่ะกดถัดไป แล้วก็จะเขียนชื่อ เขียนชื่ออะไรก็เขียน กดถัดไปแล้วก็เขียนต้องกดไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กมันจะได้อัปโหลด มันจะได้อัปโหลดได้ แล้วก็กดกดข้างล่างนะ ไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก โอเค ทีทีนี้เราจะมาบอกตัวแอป ตัวแอปในการ ตัวแอป ตัวแอปในการอะไรดีนะ เราจะมาสอนตัวแอปในการอัดคลิปนะ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานด้วย อ่าแล้วจากแอปนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าแอปไหนดี แอปไหนไม่ดี เราจะมีอยู่สองแอปนะ แอป อัด คลิป อ่ากดแอปไปเลย แอปอัดคลิปมันจะมีอยู่นี่ ไอ้นี่ ไอ้สองแอปเนี้ย แนะนำใช้ใช้แค่อัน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 นี้อันเดียว ใช้แค่อันแรกเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอไออันเนี้ย ส่วนอันเนี้ยอย่าใช้เลย มันมันทำให้กล้องกระตุก เรา เราเคยใช้แล้วมันมันกล้องกระตุกไอไอเนี้ย แต่เราก็ ยังยังใช้อยู่ในเวลาที่เราทำคลิปกาชาขับ ในอีกช่องหนึ่งของเรา ก็ เราจะมาสอนลงคลิปดีๆนะคะ อ่าอ่าเห็นตรงนี้ไหมโอเค ถ้าเกิดว่าเรากดหยุดชั่วคราว มันก็จะหยุดเลย แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพอจะอัดปุ๊บ ให้เลื่อนลงมาแบบนี้เลื่อนหน้าจอ แล้วก็กดที่ปุ่มสีแดงๆ แล้วก็ตรวจด้วยว่าอัดหรือยังด้วย โอเคไหมมันอาจจะดูน่ารำคาญแต่ก็ ช่างมันเถอะเนาะ แน่เกมเกมเต็มเครื่องเลย อ่ะแล้วก็มาสอนทำปกคลิป สอนแม่งให้หมดเลย นี่โหลดแอป ที วาย Studio มาด้วยนะ นี่นี่นี่เราจะให้เวลาแฟนคลับแคปหน้าจอสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ stop ไปก็ได้ อ่ะกดไปที่ไลน์แค่แมวอะไรสักอย่าง อันนี้เรา เออคามาล่า เคลมาล่าเอ้ย เคเมลล่าเออรู้ละคาราเมลอ่าตอนนี้เราจะมาแต่งคลิป อันนี้คลิป อันอันอันนี้รูปภาพร้องไห้เอาเอาไปลงในสาธารณะ อาจจะว่าเราจะแต่งรูปภาพนี้แล้วกันรูปภาพ นาซานอนแอนพุงเอานี้เอามาจากพี่แป้งใน Facebook หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้อันนี้ก็ฟิลเตอร์อ่ะอันนี้ก็ กระต่ายแต่งหน้าเอามาทำอะไรก็ไม่รู้สำหรับการแต่งหน้าแมวไม่รู้เหมือนกันสิ แล้วไม่แต่งหน้าแมวหรอกขี้เกียจอ่ะตอนนี้ก็ฟิลเตอร์อันนี้คือ คืออันนี้เผื่อแบบ คืออันนี้สำหรับ สำหรับคนที่อยากปรับอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือกรอบนะกรอบ นี่อันนี้เราไปโหลดมา อ้าวจ้องแต่พุงนาซานี่ก็จ้องแต่พุงนาซาเนี่ยอะไรกันฟะเนี่ย เยอะ ชีสอันนี้ก็ ไลคามิล่าโอ้ ไม่ไม่มีทางฉันจะไม่เอานาซามาทำแบบนั้นอันนี้เป็นสติกเกอร์นะอ้าวเราแต่งรูปอ่ะเอาเอาแม่งทุกอย่างอ่ะเอาทุกอย่างมานี่ไงเอาทุกอย่างมาแล้วโอเคเค แล้วก็เอาเอาเอาพวกนี้มาด้วยอ่ะอ่ะเอามาให้หมดเลยอ่ะ หลังจากนั้นอันนี้คือ paint นะ paint paint อ่ะเอาสีอันนี้กดพวกคำว่าแปรงแล้วก็กดอันนี้อ่ะมีปะมีนู่นมีนี่ เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะขอลองใช้ดิ อ๋อมันเป็น butterfly เอาขอลบทั้งหมดแล้วกัน bye bye นี่อันนี้เป็นผีเสื้อเหรอผีเสื้อ ว้าวมีแมวด้วยล่ะ ขอแมวได้ไหมโอ้น่ารักอ่ะ คนมันเป็นทาสแมวอยู่แล้วยิ่งมาเจออะไรแมวแมวแบบนี้กัน อ่ะเออใช่แล้วจะต้องการแบบนี้อ่ะหลังจากนั้นก็ ตัวหนังสือ กดอย่างเช่นบอกว่า นา นาซ่านอน แอนพุงอ่ะ นาซ่านอนแอ่งพุงเน่อ่ะเลือกเลือกตัวหนังสืออ่ะอันนี้ไม่ต้องเลือกนะมันมันเฉพาะ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษอ่ะนาซ่านอนแอ่งพุง อ่ะแปะไว้ตรงนี้ ประมาณนี้อ่ะอันนี้คือสีอันนี้คือขอบ อ่าไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่าแต่ว่าก็ อันนี้คือความหนาของขอบเอาหนาโคตรๆหรือเอาบางโคตรๆจนมองไม่เห็นเลยก็ ก็ได้ไม่ได้ว่ากันอันนี้ก็ ลายคาเมล่าคาราเมลลายคาเมลา อันนี้เป็นโลโก้ทุกคน โลโก้เฮ้ยเรามีอะไรอย่างหนึ่งนี้ นี่กดที่กรรไกร แล้วเราจะสามารถกดบวกแล้วก็กด แล้วก็กดอ่าเอารูปภาพอะไรก็ได้จะเป็นรูปนี้อ่ากดเลือก อ่ะเอาเป็นรูปภาพอะไรดีวะรูปภาพที่เราคิดว่าเราใช้งานอ่ารูปภาพนี้แล้วกัน กดถัดไป กด กดจะเอาเป็นขอบอะ ขอบอะไรดีหัวใจไหม อ๋อไม่เอามันดู ใหญ่เกินไปใหญ่เกินไปก็ไม่สวยทุกคน โอลูอีฟาฟารองเฮเวรอโอเคเอานี้แล้วกันอ่ากดโอเคแล้วจะเราจะได้ สติกเกอร์มาอ่าได้มาแล้วสติกเกอร์ที่เราสร้างมาเองเป็นไงบ้างล่ะ นี่อันนี้คือกล่อง เชส <laughs> คือเราเอามาเพราะว่าเราเนี่ยทำเราทำปกคลิปของไอ หาทรัพยากรอันนั้นไงถ้าเกิดพอเสร็จแล้วก็กด บันทึก เสร็จสิ้นการบันทึกแล้วก็กดโอเค อ่ะกดโอเคเสร็จแล้วก็ ลูอิสฟาฟลองฟิฟิลอง อ๋ออัดอยู่นี่หวะ <laughs> อ่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็ไปลบมันทิ้งซะ แต่เราไม่ใช้เราก็ต้องไปลบมันทิ้งดูนี่สิอันนี้คือปกคลิปทั้งหมด หรืออันนี้คือแฟนเราจะมาเปิดตัวเราจะทำคลิปเปิดเปิดตัวแฟนทีหลังอ่าเร่งหาของอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเชสที่เราบอกเรา เหล็กหายไปไหนหมดก็เราขุดหมดแล้วเหล็กมาหายไปไหนหมดเนี่ยฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลบทีหลังอ่ะอันนี้ ดูดิ อุตส่าห์สร้างมาล้านปีบายจุกอ่อนตืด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 คือเราเอาไปทำปกคลิปไอ้พวกนี้ผจญภัยสุดงงสปอนติง อี พี หนึ่งคือเราถอด skin แล้วก็เอาชุดเก่ามาใส่อะนะ <laughs> อันนี้เล่นกับเพื่อนผจญภัยกับติงงงอยสอง เพื่อนนี่ออกไปแล้วเลยไม่ต้องถ่ายคนเดียวนี่ไงปกคลิปอันนี้เล่นอาหารหมู แล้วก็ อันนี้เป็นนี่ตามหาเกาะลอยฟ้าองเล็บยังไม่เจอผจญภัยกับติงงงอย อี พี ห้านั่นเองอันนี้ก็นาซานอนแอนพุงอะนะคนอ่ากดทั้งหมดไอ้ไม่ใช่ทั้งหมดดิ เหลือไอ้ พวกนี้ ไว้บ้างแล้วกัน เราจะเอาไปใช้ในอนาคตชัวร์ๆอ่ะเก็บรูปภาพหาๆไว้ ลบไปเลยเย้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนที่คลิปนี้แล้วกัน อ่าได้รูปนี้อ่าสวัสดีค่ะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็นอนฝันดีเพราะว่าตอนนี้มันแปดโมงเอ้ยไม่ใช่มันหนึ่งทุ่มเอ้ยไม่ใช่มันสองทุ่มแล้ว เล่นทำอาหารหมูโอเควันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคนที่อยากจะทำคลิปก็จะถ่ายได้ก็ถ่ายแล้วถ่ายแบบถ่ายไปเลย